บอกมาโรฮาน ใครเป็นคนฆ่าคาจารี
บอกมา แม่ฉันเอง
แม่เธอเหรอ แม่จะฆ่าคาจารีทำไม
แม่มีแรงจูงใจ เพราะว่าแม่อยากจะได้หลาน และคาจารีน่ะ เธอมีหลานให้แม่ไม่ได้ เพราะฉะนั้น แม่ก็เลยฆ่าคาจารีซะ หลังจากนั้นชีล่าจะได้แต่งงานและมีลูกกับ
เธอจะพิสูจน์ตัวเองได้ไหม คนที่กล่าวหาพี่สาริตาเป็นฆาตกร เธอจะช่วยเรา จับคนคนนั้นได้ไหม
ถ้าฉันทำแบบนั้น เธอจะเชื่อว่าฉันรักเธอหรือเปล่าล่ะ
ใช่ เชื่อสิ
ก็ได้ เพื่อเธอ และเพื่อคาจารี ฉันจะช่วย ฉันตกลง ฉันสงสัยว่าแม่เป็นคนฆ่า แม่คงจะวางแผนกับคาจารี แต่ตอนสุดท้ายหลังจากวางแผนด้วยกัน แม่กลับแทงข้างหลังคาจารี